สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อมาแล้วเป็นธรรมเนียมเลยค่ะ มาทุกครั้งต้องรีวิวสินค้าให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกครั้งเลย วันนี้พี่นำหมอนจากแบรนด์ Michael kore มาฝากกันค่ะ ใบนี้น้องมีขนาดเท่าไหร่ มีขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับหมอนไซส์อื่นๆ แต่ถามว่าใหญ่เกินไปไหม ใหญ่จนน่าเกลียดไหม ในส่วนตัวพี่แอมองว่ามันไม่ได้ใหญ่จนน่ากลัวหรือว่าเกินไป เดี๋ยวท้ายๆคลิปพี่แอจะพยายาม insert ภาพซึ่งใช้แบบ cross body shoulder bag หรือว่า top handle ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ material ของน้องส่วนของตัวกระเป๋านะคะ เป็นหนังแคนวาส พิมพ์ลายที่พอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าแบรนด์นี้คือ mk เห็นไหมคะ ง่ายๆ ถ้าเป็นโค้ดก็จะเป็นตัว C ส่วน mk ชื่อบอกไม่ต้องอธิบายใดๆเลยค่ะ ทุกคนก็จะรู้ ในส่วนตัวของพี่แอเนี่ยหยิบจับกระเป๋าทั้งโค้ดแล้วก็ mk บ่อยมาก ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวของพี่ พี่แอจะชอบเอ่อกระเป๋าแบรนด์ mk มากกว่า เนื่องด้วย material วัสดุการตัดเย็บของเขาเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยจะดูดีกว่า ใบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของเรื่องของตัวกระเป๋าดีกว่าค่ะ เรื่องการใช้งานใส่ของไม่มีปัญหาค่ะ แม้แต่ iPad ก็ยังสามารถใส่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องโทรศัพท์ไม่ต้องกังวลค่ะ ตัวนี้ที่พี่แอจับมามันเป็น เอ็น นะคะ เอ็น ที่คล้องไอตัวสายเอาไว้ ด้านข้างจะมีลูกเล่นลักษณะแบบนี้เหมือนหนังหนีบตัวช่องซิปเอาไว้ แล้วเห็นช่องเล็กๆไหมคะ ตรงนั้นคือห่วงไว้สำหรับการใส่สายสะพายยาว ถ้าเราไม่อยากใช้สายสะพายยาวเราถอดแล้วก็เก็บได้มันไม่ได้เป็นส่วนเกินใดๆกับตัวกระเป๋า ตรงก้นรุ่นนี้น้องไม่มีตัวกันเปื้อนนะคะ จะเป็นหนังที่ใช้เย็บอีกชิ้นหนึ่ง ด้านบนของตัวกระเป๋าก็จะเป็นซิป material ลักษณะแบบนี้ ตรงซิปเนี่ยค่ะ มันจะมีหนังคุ้นไว้ทั้งสองข้าง ส่วนด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆ เดี๋ยวพี่พาพยายามจะเปิดข้างในให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ ตัวนี้เป็นสาย สายสะพายยาวของเขาเนี่ยมีช่องหรือว่ารูปรับระดับได้ตามสรีระของผู้ใช้ ส่วนตะขอหรือว่าห่วงเกี่ยวเนี่ยของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่พยายามให้กล้องมันโฟกัส แล้วก็จะปั๊มอักษรแบรนด์ลงในห่วงเลย ทั้งสองห่วงเลยนะคะ อันนี้ หมายความว่าถ้ามีใครจะทำลอกเลียนแบบก็จะ ลำบากหน่อยนึง เพราะว่าเขาจะมี ลักษณะ ที่เป็นพิเศษอยู่สำหรับแบรนด์นี้นะคะ พี่แอ๊ก็จะพยายามถ่ายรูปวนๆไปให้เพื่อนๆได้เห็นหลากหลายมุม ไม่ได้มาซื้อด้วยตัวเอง แต่ประหนึ่งว่าคุณมาเห็นสินค้าแล้ว อันนี้ตามความชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะว่ามันใหญ่เกินไป บางคนบอกว่ามันเล็กเกินไป ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวพี่แอ๊อินเสิร์ตภาพเข้าไป นี่ค่ะ ตรงห่วงของเขาตรงตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นดีไซน์ที่แปลกก็คือจะสลับด้านกัน อันนึงจะอยู่ขวามือ อีกช่องหนึ่งจะอยู่ซ้ายมือ ทำให้เวลาเราสะพายตัวกระเป๋าเนี่ย เขาจะมีรูปลักษณะที่แตกต่างกันชัดเจนเห็นไหมคะ ซ้ายขวาเขาจะเยื้องกัน ห่วงที่ใช้สำหรับ เกี่ยวตะขอสายสะพายยาว อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่แปลกดีนะคะ ไม่เหมือนโค้ทนะคะ โค้ทเนี่ยจะเจออยู่ พี่ถ้าพี่จำไม่ผิดจะรู้สึกในรุ่นหมอน ก็จะเคยเห็น โดมค่ะ โดมพี่พูดผิดในรุ่นทรงโดมนั่นน่ะจะมีอยู่ แต่ว่าในหมอนลักษณะก็คือไม่ ไม่ได้สลับกันลักษณะแบบนี้ Michael Kors เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่พี่แนะนำอยากให้หลายๆคนได้ลองได้สัมผัสได้จับได้ใช้เขาดู แล้วจะรู้สึก รัก ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ